สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทำการขั้นตอนการ deploy นะครับ เว็บแอปพลิเคชันที่ เราจะมานำเสนอในวันนี้นะครับ โอเคครับ เริ่มกันที่สร้างตัวของ Instance นะครับ เป็นใช้เป็น Google Cloud Platform นะครับ ตัวของเว็บเนี่ย ผมจะให้รันบนเครื่องที่เป็นระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ เป็น Windows Server 2016 นะครับ แล้วก็ตัว Database ใช้ XAMPP นะครับ เป็น MySQL นะครับ ก็จะพิมพ์ไปว่า XAMPP นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ เป็น Windows Server บวก Apache Web Server แล้วก็ MariaDB on Windows 2016 นะครับ โอเคครับ พอเข้ามาในหน้านี้นะครับ ก็จะมีรายละเอียด แล้วก็ต่างๆนะครับ แต่ผมจะ launch เลยนะครับ จะ create instance เลย ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อนะครับ เป็น เว็บผมชื่อมีรู้มีรู้นะครับ มีรู้มีรู้นะครับ ขีด โปรเจกต์นะครับ แล้วก็ส่วนโซนเนี่ยผมจะใช้เป็น โซนอเมริกานะครับ เป็น US Central 1-B นะครับ ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ 985 บาทนะครับ แต่ผมจะลดคอสไปมากกว่านี้นะครับ จะใช้เป็น ซีรีส์ N2 นะครับ แล้วก็ CPU เป็น medium นะครับ เป็น2 core CPU กับ RAM 4 กิกนะครับ ประมาณนี้ ส่วน Hard Disk นะครับ ก็ 50 กิกนะครับ เป็น Standard Persistent Disk นะครับ เป็น disk ธรรมดานะครับ โอเค อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ อันนี้ก็ ติ๊กทุกอันนะครับ พวกพอร์ต พวกอะไรพวกนี้ ติ๊กทุกอันเลย ส่วน more ก็ IP forwarding ก็เป็น off ไว้นะครับ โอเคผมจะ escape เลยนะครับ แล้วก็ deploy เลย ขั้นตอนการ deploy ก็รอครับ จนกว่าจะ เขาจะ deploy สำเร็จ รอนะครับ โอเคครับ อันนี้คือ deploy สำเร็จแล้วนะครับ deploy สร้าง instance สำเร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะไปที่ เดี๋ยวผมจะ อันนี้ก็มาเช็คดูนะครับ โอเคครับ ทีนี้เดี๋ยวผมไปที่ VM instance เลยนะครับ มาที่ Compute Engine นะครับ แล้วก็เป็น VM instance นะครับ นะครับ จะเห็นว่าผมเนี่ยทำการสร้างตัว Engine ไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวจะรีโมทไปทำนะครับ ผมจะทำการลบตัวเก่าก่อนนะครับ Password นี่เดี๋ยวต้อง gen ใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคครับ อันนี้ Connect เนี่ย โดยปกติแล้วถ้าเป็นตัวของ Linux เนี่ยมันจะเป็น Command Line นะครับ แต่ตัวที่เป็น Windows เนี่ยมันมี GUI นะครับ ซึ่งทำให้ง่ายต่อการ deploy นะครับ โดยที่ไม่ต้องพิมพ์คำสั่งอะไรมากมายนะครับ ใช้ GUI แทน โอเคครับ เดี๋ยวจะทำการ set password ก่อนนะครับ ก็มาที่ตัวเครื่องหมายชี้ลงนะครับว่า set password แล้วก็เขาก็จะเนี่ยครับตั้งชื่อให้ครับ ผมก็ทำการเซตไปเลยนะครับ ตามตั้งชื่อเนี่ยเขาจะตั้งตามอีเมลนะครับ ถ้าพอใจก็คือกดได้เลยนะครับ แล้วก็จะ gen password มาให้นะครับ ผมจะก๊อป password นี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปแปะที่ Notepad นะครับไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือ password เราได้แล้วนะครับ เราก็กด close ไปเลยนะครับ ส่วนต่อมาก็คือเราจะต้องทำการดาวน์โหลดไฟล์ของตัวที่จะ connect กับรีโมทไปที่เซิร์ฟเวอร์ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ที่แล้วผมก็จะเซฟที่เดสก์ท็อปเลยนะครับมีจุดที่ควรพิจารณาอย่างนะครับ ก็คือก่อนที่จะรีโมทเนี่ย ผมจะอธิบายก่อนนะครับว่าโดยตัวของเครื่องที่ผมจะ deploy เนี่ยเวอร์ชันของตัวคอมพิวเตอร์ของผมเนี่ยมันคือ Windows 10 Home นะครับ ซึ่งมันไม่มีฟีเจอร์ของการรีโมทนะครับ ก็คือเขาไม่ได้ใส่ไว้นะครับ จะใส่สงวนไว้ใช้กับตัว Pro เท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งผมก็ไปหาวิธีการแก้ปัญหามาแล้วนะครับ ก็จะใช้เป็นโปรแกรมนะครับ ที่เป็นโปรแกรมแยกนะครับ ที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยนะครับกับตัวของ Windows นะครับ แต่จะทำการรีโมทได้นะครับ โปรแกรมนั้นชื่อ mremote ng นะครับ ก็ลองไปหาโหลดมาใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ ทำงานเกี่ยวกับพวกการ deploy นะครับ การ deploy เว็บนะครับ ก็ลองดูนะครับ งั้นเดี๋ยวผมไป import ไฟล์ที่ผมได้ทำการโหลดมาเมื่อกี้ดีกว่านะครับ โอเคครับ import ไฟล์นะครับ โอเคครับ แล้วก็เมื่อกี้ผมเซฟไว้ที่ desktop เนาะโอเค นี่นะครับ อันนี้ไฟล์นะครับ Yumiru Project นะครับ VM โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ย ก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ สักพักเนี่ยก่อนที่จะทำการ connecting เนี่ย เดี๋ยวมันจะถาม password นะครับ ยังไม่ได้ ลองใหม่นะครับ เดี๋ยวก่อนสักครู่นะครับ Remote access to server enable Remote เดี๋ยวผมปิดโปรแกรมเปิดใหม่ดีกว่านะครับ น่าจะ ผิดพลาดอะไรสักอย่าง โอเค โอเคครับ เดี๋ยวอันนี้ใส่ password นะครับ โอเค ก็ password มา Ctrl C Ctrl V เลยครับ ลุยเลย อันนี้ผมกดจำเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องใส่ password บ่อย ก็จะทำการ connect นะครับ อันนี้เข้ามาได้แล้วนะ ส่วนอันนี้ก็เดี๋ยวจะทำการปิดไปเลยนะครับ เซฟแล้วกัน เราจะทำการ เซตไอ้นู่นไอ้นี่นะครับ รอนะครับ โอเคครับ มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าเดสก์ท็อปของตัวเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเค สิ่งต่อไปที่จะต้องทำการติดตั้งนะครับ ก็คือเบราว์เซอร์ที่ชื่อว่า Google Chrome นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องทำการโหลด ไฟล์จาก GitHub นะครับ มาลงที่ เซิร์ฟเวอร์เรานะครับ ซึ่ง กด yes ไปนะครับ โอเค นี่นะครับ Server Manager นะครับ เดี๋ยวสับมาที่ตัวของ Google Cloud Platform ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมี IP อยู่ 2 IP นะครับ ก็คือ internal IP กับ external IP นะครับ ซึ่ง การที่เราจะเข้าไปที่เว็บ ของเราเนี่ย เราจะใช้เป็น external IP นะครับ มันจะใช้ internal IP ไม่ได้นะครับ เพราะว่า IP นั้นมันเป็น IP ในนะครับ มันไม่ได้อยู่ในวงเดียวกันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำการเปิด XAMPP ก่อนนะครับ เพราะว่า XAMPP มันจะมีโปรแกรมตัวอย่างอยู่นะครับ ไม่มากไม่มายอะไร มีโปรแกรมตัวอย่างนะครับ XAMPP จะมีโปรแกรมตัวอย่าง โอเค ครับ โอเคครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องทำการเปิด Apache นะครับ กับ MySQL นะครับ โอเค อันนี้ทำการเปิดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอมันสักครู่นะครับ ให้มันเขียวก่อนนะครับ ปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอง test โดยการเข้าไปที่ external IP นะครับ ว่า มันสามารถที่จะเข้าไป ใช้ได้หรือยังนะครับ ก็ กด enter นะครับ อ่ะโอเค เข้ามาที่ หน้าเว็บของ XAMPP แล้วนะครับ ซึ่งมันก็คือการจำลองกันแหละนะ ครับ มันเป็นแค่เว็บตัวอย่างนะครับ โอเค อันนี้ทดสอบแล้วว่ามันเข้าได้นะครับ ต่อมาเนี่ยผม ลองแล้วนะครับ ก็คือลองเข้าไปที่ IDE แล้วมันไม่สามารถที่จะ โหลด Google Chrome ได้นะครับ ผมก็เลยต้องโหลดเก็บไว้ที่เครื่องผมก่อนนะครับ แล้วก็ไปทำการ ติดตั้งนะครับ ติดตั้ง ที่ตัวของ เซิร์ฟเวอร์แทนนะครับ เมื่อกี้ผม Ctrl C ไปแล้วนะครับ เราจะทำการ Ctrl V ที่ตัวของ Windows ที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์นะครับ ลงที่ดาวน์โหลดเลย สักครู่นะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวทำการ setup เลยนะครับ โอเคครับ นี่น่าจะสมบูรณ์แล้วนะ เดี๋ยวรอสักครู่ ติดตั้งอยู่ในขั้นตอนสุดท้าย โอเคครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เข้ามาที่เบราว์เซอร์ Chrome นะครับ โอเค วิธีการของผมนะครับ ก็จะง่ายมากๆนะครับ ไม่ได้เข้ามาอะไรซับซ้อนมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะไป Copy Link GitHub นะครับ ที่ผมทำการที่พวกเพื่อนกลุ่มผมเนี่ยทำการผลิตแอปพลิเคชันไว้แล้วนะครับผลิต เว็บแอปไว้แล้วนะครับ โอเคครับลิงก์นี้นะครับของ GitHub นะครับ โปรแกรมนี้นะครับ แล้วก็วางเลยนะครับ ปึ๊บ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการโหลดเป็นไฟล์ zip เลยนะครับ โหลดเป็นไฟล์ zip เลยนะครับ โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ทำการเดี๋ยวจะทำการเปิดนะครับ แสดงโฟลเดอร์นะครับ แสดงโฟลเดอร์ที่เก็บไฟล์ โอเคนี่นะครับ Cloud Project ก็ extract เลยครับ ปึ๊บ extract ตรงนี้แหละ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะสลับไปดูที่ตัวของ ที่เราจะทำการเอาเว็บเนี่ยไปใส่ใน XAMPP นะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ ก็ ไปที่ไดซีนะครับ แล้วไปที่ XAMPP นะครับ เราจะต้องเอา เว็บของเราเนี่ย ข้อมูลเว็บของเราเนี่ย ไปใส่ไว้ที่ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า htdoc นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีเว็บตัวอย่างของ XAMPP อยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะทำการลบทั้งหมดเลยนะครับ กด continue ครับ แล้วก็ continue ครับ continue ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะทำการ โหลดนะครับ ไม่รู้นะครับ อันนี้จะใช้ไฟล์นี้นะครับ คัดออกมาที่ตัวของดาวน์โหลดนะครับ อันนี้ลบทิ้งนะครับ แล้วก็ทำการ extract นะครับ ก็ไฟล์ในนี้นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ Ctrl A คลุมดำเลยครับ ก็ ย้ายครับ ย้ายไปที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า htdoc นะครับ paste เลย โอเค อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ต่อมานะครับ เราจะต้องไปที่ตัวของ ไฟล์ที่ชื่อว่า ไฟล์ database นะครับ ที่เป็น .sql นะครับ ไฟล์นี้นะครับ ทำการย้ายมาก่อนนะครับ ย้ายมา ที่นี่นะครับ paste นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยเราปิดอันนี้ไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนนะครับ นี่ยังไม่เสร็จนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็เปิด XAMPP ครับ แอดมินนะครับ ไปรันที่ Apache นะครับเว็บ รอสักครู่นะครับ นานนิดนึง อ๋อไม่ได้ สักครู่นะครับ เข้ามาที่นี่แทน เบราว์เซอร์มันค่อนข้างที่จะเก่านะ น่าจะเป็น internal IP นะครับ สักครู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวทำการสร้าง Database ก่อนนะครับ มันยังเข้าไม่ได้นะครับ <coughs> โอเค ไปที่ new นะครับ new new เสร็จปุ๊บตั้งชื่อ name ครับ โอเคมีรู้นะครับ แล้วก็เป็น UTF-8 Unicode CI นะครับ แล้วกด create นะครับ โอเค เสร็จมา เสร็จแล้วนี่มาที่ import นะครับ เมื่อกี้ไฟล์ผมใช้เป็นไฟล์ SQL เนาะ ผมก็ต้อง browse ไว้ก่อนนะครับ มาที่ตัวของดาวน์โหลดนะครับ ผมเมื่อกี้ผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็มาที่มีรู SQL นะครับ ปุ๊บ <coughs> แล้วก็กด go ไปเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ Database เรามาแล้วนะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายครับ ก็คือเข้าเว็บแล้ว test เลยนะครับ โอเค เมื่อกี้นะครับ XAMPP มันเป็น XAMPP นะครับ ผมจะกดรีปุ๊บ โอเคปึ๊บ โอเคครับ เว็บเรามาแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ลอง test เข้านะครับ อันนี้คือ deploy เรียบร้อยแล้วนะครับ กด login นะครับ อันนี้ผมสร้างตัว ID ไปแล้วนะครับ โอเคครับ เข้ามาที่เว็บได้แล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ ไม่กี่ขั้นตอนครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ disconnect ตัวของ รีโมทไปได้เลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เราทำการ deploy สำเร็จแล้วนะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากแล้วนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับ Database มีครบหมดแล้วนะครับ ประมาณนี้นะครับ กดปิดไปได้เลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เปิดทิ้งไว้นะครับ แค่นี้เท่านั้นนะครับ ส่วนไฟล์ที่เรา กด delete ไปเลยนะครับ โอเคครับ ง่ายๆครับ มีแค่ไม่กี่ขั้นตอนเท่านั้นเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณครับ